เดือด ชาวเน็ตพากันขุดโพสต์หาเสียงพรรคเพื่อไทย ก่อนเลือกตั้งกับหลังเป็นรัฐบาลแล้ว นายจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง เปิดเผยว่าโครงการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทของรัฐบาล นายเศรษฐาทวีสิน จะเป็นการเพิ่มเงื่อนไขเข้ามา โดยกรอบเบื้องต้นจะไม่เสนอให้แจกเงินดิจิทัลแก่คนไทยที่มีอายุ 16 ปีขึ้นไปที่มีมากกว่า 54 ล้านคน แบบถ้วนหน้าแล้ว หลังได้ฟังความคิดเห็นหลายฝ่าย แต่จะให้ใช้เกณฑ์รายได้เข้ามาพิจารณา แบ่งเป็น 3 กลุ่ม กลุ่มแรกไม่แจกเงินคนที่เงินเดือนเกิน 25,000 บาท หรือมีเงินฝาก 100,000 บาท ซึ่งมีอยู่ 43 ล้านคน ใช้งบ 4.3 แสนล้านบาท กลุ่มที่ 2 ไม่แจกคนที่เงินเดือนเกิน 50,000 บาท และมีบัญชีเงินฝาก 500,000 บาท ซึ่งมีอยู่ 49 ล้านคน ใช้งบ 4.9 แสนล้านบาท และกลุ่มสุดท้ายแจกเฉพาะผู้ถือบัตรสวัสดิการที่มี 15 ล้านคน ซึ่งใช้งบประมาณ 1.5 แสนล้านบาท ซึ่งทั้ง 3 แนวทางนี้ต้องรอคณะกรรมการชุดใหม่ เลือกอีกครั้งว่าจะเลือกให้กับกลุ่มคนใด ทำให้เกิดกระแสวิจารณ์ต่อการทำงานของรัฐบาลเป็นอย่างมาก ชาวเน็ตพากันไปกดแชร์โพสต์จากเพจพรรคเพื่อไทย เป็นภาพนโยบายหาเสียงที่โพสต์ไว้ในช่วงเดือนเมษายน ก่อนการเลือกตั้งที่มีข้อความว่า ใครจะได้รับเงินดิจิทัล 10,000 บาทบ้าง คนไทยทุกคนที่มีอายุ 16 ปีขึ้นไป ซึ่งเป็นช่วงวัยทำงานตามกฎหมาย ประชาชนที่มีสวัสดิการอื่นๆ เช่น คนพิการ คนชรา ได้รับเต็มจำนวนไม่หักลด ล่าสุดนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ยืนยันเกี่ยวกับเรื่องเงินดิจิทัลว่า ยังมีการลดหรือว่าปรับรายละเอียดในโครงการดังกล่าวอยู่ อย่างไรก็ตามเมื่อได้ความชัดเจนแล้วจะแจ้งให้ทราบ เพื่อป้องกันความสับสน นายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ได้เปิดเผยภายหลังว่า การประกาศขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำ 400 บาทพร้อมกันทั้งประเทศคงเป็นไปไม่ได้ วันนี้ค่าจ้างขั้นต่ำที่สุดคือ 328 บาท และสูงสุดที่ 354 บาท ซึ่งแตกต่างกันไปในแต่ละจังหวัด เราต้องขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำในแต่ละจังหวัดที่ไม่เท่ากัน เพจ Facebook ของธนวัฒน์วงศ์ชัย ได้โพสต์ภาพที่เป็นข้อความว่า เพื่อไทย พรรคคุณไม่ได้หาเสียงแบบนี้นะ คุณหาเสียงว่าให้ถ้วนหน้า จุลพันธ์เพื่อไทยตอบแบบนี้ครับ เราพ้นเรื่องการหาเสียงไปนานแล้ว ตอนนี้เรามองถึงการเดินหน้าประเทศ กระตุ้นเศรษฐกิจให้เติบโตตามเป้าหมาย ซึ่งมีชาวเน็ตเข้ามากดไลค์กดแชร์กันเป็นจำนวนมาก